สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้มาพบกันในบรรยากาศ ช่วงเย็นๆนะครับผมก่อน ก่อนเลิกงานนะครับ จากครั้งก่อนนะครับเรา เราได้อัปเดต ไลฟ์สด ในเรื่องของการทำงานนะครับผมครั้งก่อนเราเริ่ม มุงหลังคานะครับ single roof นะครับผม แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตความคืบหน้างานนะครับ ให้รับชมกัน ครั้งหนึ่งนะครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยว วันนี้จะพาชม บรรยากาศ ภาพรวมของของโครงการของ SK Home Poolvilla นะครับว่าตอนนี้เนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นโดยรอบของโครงการของเรานะครับผมพอดีอยากจะ นำเสนอแล้วก็อยากจะ ให้ให้ชมพาชมบรรยากาศนะครับโดยรอบว่าว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผม อ่าครับ สังเกตว่าพื้นที่พื้นที่โดยรอบของโครงการนะครับเดี๋ยวให้ดูโครงการของเราก่อนนะครับผม ตรงนี้จะเป็นโครงการ SK Home Poolvilla นะครับ โครงการของเรานะครับอยู่ ที่ตำบลไร่ใหม่พัฒนานะครับ ตอนนี้ตอนนี้บ้านพูลวิลล่านะครับโครงการของเราก็เริ่มทำการก่อสร้างโครงสร้างหลักนะครับผม หลังแรกนะหลังแรกก็คือเริ่มขึ้นโครงสร้างหลักนะครับทีนี้โดยรอบของโครงการของเรานะครับ เดี๋ยวให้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 ดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับ สังเกตว่า จะเริ่มมีการ ปักป้ายนะครับผมเห็นนะฮะปักป้าย ทำการตลาดมีการพัฒนาพื้นที่ เริ่มมีการทำโครงการ เป็นพูลวิลล่าเหมือนกันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้จะมีอยู่สองโครงการนะครับ อันนี้หนึ่งโครงการนะครับผม แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งโครงการนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเห็นเห็นตรงที่ตรงที่รถ ตรงที่รถ รถแบ็คโฮนะครับ แล้วก็มีรถ จอดอยู่ประมาณ สามสี่ คันนะครับผม ที่บริเวณตรงนี้นะครับ ที่บริเวณตรงนี้นะครับผมก็คืออาจะเป็นพื้นที่ ที่เริ่มมีการพัฒนานะครับผมอยู่ทั้งหมดพื้นที่ทั้งหมดประมาณหกสิบไร่นะครับผมก็คือเริ่มตั้งแต่ติดถนนเส้นเส้นหลักนะครับผม นะฮะ แล้วก็ลึกลึกเข้ามานะครับผมลึกเข้ามา จนไปถึงด้านหลังเลยนะครับผมของของโครงการของเรานะครับนะฮะซึ่ง ตรงนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าที่ตรงนี้อีกหน่อยนะครับผม จะมีโครงการ หมู่บ้านนะครับจะมี ที่พักที่อยู่อาศัย จะมีอาคารพาณิชย์ แล้วก็จะเป็นแหล่งชุมจะเป็นแหล่งชุมชนนะครับผมเป็นแหล่งชุมชนแห่งใหม่ นะครับ ออยู่ที่ตำบลไร่ใหม่พัฒนานะครับผมถ้าหากว่าลูกค้ามาจาก เส้นเพชรเกษมนะครับ เข้ามา ก่อนที่ถึงม.ศิลปากรนะครับผมจะมีป้าย ชื่อป้ายก็คือลุงนวยปลาเผานะครับผมเป็นเส้นเป็นเส้นบายพาสนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะ เลี้ยวเข้ามาตามตามถนน ของของเส้นหลังโซนหลังม.ศิลปากรนะครับจนมาถึงแยก เว็บเตอร์แล้วก็เลี้ยวเลี้ยวขวาเข้ามาก็จะเห็นมีป้ายโครงการขึ้นตลอดเลยนะครับผม อ่าก็ต้องบอกว่าที่ที่ตรงนี้นะครับอีกหน่อยจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับ อ่าจะเป็นที่ที่กำลังมีการพัฒนานะครับอ่าลูกค้าหลายท่านอ่าเคยโทรมาสอบถามกับผมแล้วก็ อ่าเคยเคยขับรถผ่านมาแต่ก็แต่ก็ยังแปลกใจว่าอ่าที่ตรงนี้เนี่ยอ่าทำไมเราถึงมาพัฒนาตรงนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับเราได้มีการทำการวิเคราะห์ก็คือทำการ first feasibility ก็คือวิเคราะห์โครงการนะครับ ที่ตรงนี้เนี่ยอีกหน่อยคือจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับมีการแบ่งล็อกขายจัดสรรขายแล้วก็จะเป็นแหล่งชุมชน ขนาดย่อมเลยนะครับผม โครงการของเราเป็นหนึ่งในในในพื้นที่ตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับตรงนี้ก็จะเริ่มมีการเริ่มมีการล้อมรั้วนะครับผมนะครับมีการล้อมรั้วแล้ว นะฮะตรงนี้ก็ประมาณเกือบสองไร่เหมือนกันนะสองไร่กว่าเหมือนกันนะครับซึ่งอยู่ข้างหน้าโครงการเราก็จะเป็นโครงการเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นถนนถนนของโครงการนะครับผมตรงนี้นะ ก็กว้างแปดเมตรนะครับ ครับ ก็สำหรับลูกค้านะครับต้องการที่จะเข้ามาเยี่ยมชม location สถานที่ต้องการ เข้ามาเยี่ยมชมความคืบหน้าของโครงการเรานะครับ ก็ยินดีต้อนรับเลยนะครับสำหรับโครงการของเรา SK Home Pool Villa นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา อัปเดต ความคืบหน้างานให้ทางลูกค้าได้ได้รับชมกันว่าโครงการของเราตอนนี้ ได้ดำเนินการไปถึงขั้นตอนไหนแล้วนะครับผม เดี๋ยวมารับชมกันครับ ตอนนี้โครงการของเรานะครับเริ่ม เริ่มมีการ ปูกระเบื้องสระว่ายน้ำนะครับผม ตรงนี้ช่างก็เริ่มทำการ เตรียมปูกระเบื้องสระว่ายน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาชมขั้นตอนแล้วก็ วิธีการรวมถึงตัววัสดุนะครับว่ากระเบื้องสระว่ายน้ำของทางโครงการเราครับเราใช้เป็นกระเบื้องแบบไหนนะครับแล้ววัสดุตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติอย่างไรนะครับผม ครับก็ในส่วนของงานปูกระเบื้องสระว่ายน้ำนะครับ สังเกตว่า สังเกตว่า ในส่วนของ ของตัว สระว่ายน้ำของเรานะครับ จะมีเป็นเป็น top หินแกรนิโต้นะครับผมตรงนี้ <coughs> ตรงนี้จะเป็นหินแกรนิโต้นะครับ เป็นกระเบื้องพื้นนะครับผมแต่ว่าเราทำเป็น top แล้วก็เป็นสีดำตัดนะครับ ในส่วนของตรงนี้จะเป็น จะเป็นกระเบื้องดินเผาเคลือบนะครับตัวนี้ ซึ่งสังเกตสังเกตดูนะครับ ตัวกระเบื้องนะครับเราจะใช้เป็น กระเบื้องดินเผา สังเกตว่าผิวของตัวกระเบื้องนะฮะเห็นไหม ตัวนี้เนี่ยจะแตกลานนะครับแล้วก็เคลือบเคลือบผิว ให้มันมีความรู้สึกมันวาวนะครับผมซึ่งคุณคุณสมบัติเด่นของของตัว กระเบื้องสระว่ายน้ำนะครับก็คือว่า จะทนในเรื่องของการกัดกร่อน ได้ดีแล้วก็มีคุณสมบัติในการดูดดูดซึมน้ำที่ต่ำนะครับผมแล้วก็ รวมถึงทนในในส่วนของแรงขีดข่วนได้ค่อนข้างดีนะครับ ในส่วนของงานปูกระเบื้องสังเกตนะฮะ สังเกตว่าในส่วนของตัวแผ่นกระเบื้องอะฮะ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ทางช่างยกให้ดูนะครับตรงนี้ตรงนี้ สังเกตว่าตัวแผ่นกระเบื้องนะฮะ จะเป็นจะเป็นสีที่ random random มานะคือคือโครงการเราจะใช้เป็นสีที่ random มาซึ่งจะมีตะข่ายนะครับตรงนี้เป็นตะข่าย ตะข่ายแล้วก็ เซตในเรื่องของสีแล้วก็ลายไว้ใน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 แผ่นเดียวเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ซึ่งเป็นสีที่คละซึ่ง เวลาเวลาปูออกมาแล้วเนี่ยสระว่ายน้ำก็จะก็จะมีมิติ จะมีมิติ จะดูแล้วคือไม่ไม่ไม่เป็นสีแบบสีแบบโทนเดียวนะครับก็คือจะมีมิติ ก็ค่อนข้างสวยงามนะครับตรงนี้ ครับก็ กระเบื้องสระพรุ่งนี้ก็ในส่วนของงานผนังก็น่าจะใกล้เคียงนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวพาไปชมหลังคา single roof นะครับหลังจากที่ ครั้งก่อนนะครับได้มีการมุงหลังคาก็คือฝั่งริมสระว่ายน้ำนะครับ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จะเป็นหลังคา single roof นะครับผม ฝั่งนี้เรามุงได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็เหลือตรง ตรงจั่วข้างบนนะครับเพื่อที่ก็รอเก็บงานนิดหน่อยนะครับตรงนี้ สังเกตว่า ตัวหลังคา single roof นะครับในส่วนของ ของลายหลังคาและก็สีหลังคานะครับก็จะมีความรู้สึกว่าคือมองมองไปก็จะมีความรู้สึกว่าคือสบายสบายตาเพราะว่าสีค่อนข้างที่จะเราเลือกใช้เป็นสีที่โทนโทนสีเทาซึ่งให้ความรู้สึก คือเย็น สบายแล้วก็ ส่วนลายก็จะเป็นลายที่แรนดอมนะครับผมคือคือจะไม่เป็นเป็นเป็นสีโทนเดียวนะครับตรงนี้ ครับ ตรงนี้เราเราเริ่มมีการเก็บงานในส่วนของรายละเอียดงานนะครับผมก็จะเริ่มมีงานปูกระเบื้องนะครับเริ่มมีงานงานไฟเริ่มมีงานตกแต่ง เข้ามาแล้วนะครับตรงนี้นะ ก็ให้ดูบรรยากาศภาพรวมนะครับผม สำหรับลูกค้า ท่านใดนะครับที่สนใจ เข้ามาเยี่ยมชมโครงการของเรา ในขณะที่เรากำลังก่อสร้างอยู่นะก็ยินดีต้อนรับสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผม เดี๋ยวยังไงนะครับเราจะมาอัปเดตความคืบหน้าอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ตั้งแต่ งานก่อสร้างเริ่มจนถึงงานก่อสร้างเสร็จนะครับเราอยากให้ลูกค้าได้ชมผลงานของเรานะครับเราอยากให้ลูกค้า ได้เห็นขั้นตอนการก่อสร้างเราอยากให้ลูกค้าได้รับคุณภาพ เวลาซื้อบ้านกับทางโครงการของเราไปนะครับ เพราะว่าเราสร้างบ้านให้กับลูกค้าก็เหมือนกับเป็นเป็นบ้านของเรานะครับผมคือบ้านที่ลูกค้าซื้อนะครับต้องเป็นบ้านที่เป็นเป็นบ้านสำหรับการใช้ชีวิตในแบบที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับผมหรือแม้แต่การ เอาเอาบ้านของของโครงการของเราเนี่ยไปทำธุรกิจเป็นธุรกิจพูลวิลล่าปาร์ตี้ ก็สามารถที่จะทำได้เลยนะครับตรงนี้ ครับก็ยังไงฝากติดตามนะครับโครงการของเราก็จะมีการอัปเดตความคืบหน้า ของโครงการ เป็นระยะระยะให้ให้ให้รับชมกันนะครับผมตรงนี้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจสามารถโทรมาหรือว่า inbox มาได้เลยนะครับผม ครับยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเราจะมาอัปเดต ความคืบหน้างานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ